ทุกคนครับทุกคนเห็นอะไรไหมครับ นี่คือรหัสไอเหลี่ยมหรือว่าน้องลิศนั่นเองนะครับตอนเนี้ยรหัสไอเหลี่ยมมันปิดตำนานไปแล้วเว้ยทุกคนก็คือรหัสนี้ไม่สามารถเข้าเล่นได้อีกแล้วเว้ยไม่ว่าจะเป็นผมหรือว่าน้องลิศก็ไม่สามารถเข้าเล่นได้แล้วเนื่องจากว่าน้องลิศอ่ะมันโดนแฮ็กโดนเกรียนโดนบิดอะไรก็ช่างนะครับก็คือรหัสอ่ะเข้าไม่ได้แล้วแล้วก็เจ้าของไม่รู้ว่าเป็นใครคลิปนี้ผมก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าถ้าใครมีเพื่อนรหัสนี้อยู่นะครับบีมจ๋า2091รบกวนฝากกด report ด้วยนะครับก็คือแบบให้รหัสมันโดนแบนไปเลยนะครับเพราะว่าพี่แล้วก็น้องลิศเนี่ยไม่สามารถกู้รหัสมาได้แล้วนะครับก็เลยอยากจะบอกคนดูว่าถ้าใครมีเพื่อนอยู่รบกวนช่วยกดรายงานให้ด้วยครับหรือว่าใครเห็นในเซิร์ฟไม่ว่าจะเกม Blox Fruits หรือว่าเกมอะไรก็แล้วแต่ใน Roblox ก็ฝากกดรายงานด้วยนะครับให้รหัสมันบินไปเลยครับอันนี้ขอสาระเลยคนดูเดี๋ยวคนดูหาว่าโกหกหรือเปล่านี่ครับแชทที่ผมคุยกับน้องลิศนะคือน้องมันพิมพ์มาบอกว่าพี่ผมลบ Roblox แล้วนะคือตอนแรกอ่ะผมรู้แล้วนะครับว่ารหัสน้องอ่ะมันโดนบิดไปแล้วก็คือน้องมันมีรหัสเล่นแล้วทีเนี้ยน้องมันเพิ่งพิมพ์มาล่าสุดว่าพี่ผมลบ Roblox แล้วนะคือแบบทำไมมันต้องลบด้วยอ่ะมันขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวผมจะลองโทรไปหาน้องมันนะครับโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำการโทรหาน้องลิศดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นฮัลโหลสวัสดีครับน้อง
ว่าไงพี่
เอ็งเป็นไรเนี่ย
โดนให้ขาดดิโอ้โหแม่ง
โดนอีกแล้วเหรอ
ใช่
อันนี้ขอสาระ
รอบนี้ดึงคืนไม่ได้
ขอสาระเอาดีๆเอาดีๆ
สาระ
จริงจังไหมเนี่ย
สาระจริงจัง
เพื่อนเพื่อนแกล้งหรือเปล่า
ไม่ได้แกล้ง
อันนี้พี่ก็ไม่ได้แกล้งเหมือนกันถ้าแกล้งพี่จะทำคลิปแกล้งแต่พี่ไม่ได้ทำคลิปแกล้งอันนี้พี่สาระเลยคือรหัสเองได้บอกใครบ้างที่เปลี่ยนล่าสุดอะ
เออไม่ได้บอกใครนะนอกจากเพื่อนคนที่เปลี่ยนให้อะ
แล้วเพื่อนคนที่เปลี่ยนให้เขาเกรียนหรือเปล่าเขาเอารหัสเองไปหรือเปล่า
ไม่เขียนพี่ไม่เขียนไม่เขียนแต่ผมว่าอาจจะคนในห้องที่ไม่ใช่คนที่ไม่ใช่เพื่อนคนที่เปลี่ยนให้
แน่ใจ หมายความว่าไงอ่ะ
แต่น่าจะไม่ก็คนภายนอกด้วยอาจจะคนภายนอกด้วย
เอ้า ไม่แล้วเขาจะรู้รหัสเองได้ไง
เขาก็อาจจะใช้พินเดิมในการแก้ไงพี่มันมีแอปอยู่พี่
เอ้าไม่แล้วคือเองบอกรหัสหลายคนเหรอ
ไม่ได้บอกนี่เอาง่ายๆคือ คนที่ เขาชอบให้กันอ่ะเขาจะเอาพินไปใส่แล้วแอปอาจจะให้พินใหม่มาแล้วเขาจะเปลี่ยนเมลแล้วก็เปลี่ยนเมลเป็นเมลเราแล้วก็เขาก็แฮกได้ตามสบายเลย
คือเองซื้อรหัสมาใช่ไหม
เออ ใช่
ซื้อมากี่บาท
อืมจำไม่ได้อะ1,000ไม่ก็1,000บวกประมาณนี้แหละ
โอ้1,000เลยเหรอ
แต่ก็ได้ใช้ยาวอยู่พี่
โอ้แต่ว่าพี่ว่าไม่คุ้มดิเพราะรหัสเองโดนเกรียนไปแล้วอ่ะอันนี้จริงจังไหมเนี่ย
แต่จริงจัง
แล้วเองไม่เสียใจเหรอ
ก็เสียใจแต่แอบเสียใจลึกๆอยู่แต่ก็อย่าไปจมแต่อนาคตพี่ เราต้องขึ้นสู้อ่ะ
เครียดไหมน่ะ
ไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่
แล้วรหัสนี้โดนไปกี่วันแล้วเนี่ย
อาทิตย์กว่าได้แล้วมั้งพี่
อ้าวไม่ได้เล่นมาเป็นอาทิตย์แล้วแล้วเองเล่นอะไรอ่ะน้อง
ไม่ได้เล่นไง
อ้าวแล้วเองทำอะไร
ดู YouTube
ดู YouTube อย่างเดียวเลยนะ
ใช่
ทั้งวันน่ะนะ
เบื่อมากเลยแม่งไม่มีอะไรทำแม่ง
แล้วคือเองไม่ได้เล่นเกมเลยเหรอ
ใช่
คือเองได้เข้า Roblox บ้างปะ
ไม่อ่ะแชร์หน้าจอให้ดูเลยหัดดูบ้างนะไม่ได้เล่นก็คือไม่ได้เล่นนะดูแต่ YouTube เนี่ยลบโชว์เลยมานี่มา
เอาเฮ้ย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 เอาเดี๋ยวพี่ยังไม่ทันพูดเลยเองรู้ทำไมอ่ะ
ก็ถามอยู่นั่นเลยแม่งไม่ได้เล่นไม่ว่าไม่ได้เล่น
เอาพี่ก็ถามเฉ ยๆน้องเองก็ใจร้อนเกินเองโกรธพี่เหรอเนี่ย
ไม่ได้โกแต่เข้าใจมันไม่มีหลาดเล่น
เออพี่เข้าใจพี่ก็แค่ถามเฉยๆว่าเออเองไม่ได้เล่นเลยเหรอ
แล้วพี่จะถามอะไรนักหนาล่ะ
เอาก็พี่ก็ถามดูไงแค่ถามเฉยๆไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
เคพี่ไม่ถามก็ได้
ถามมาถามได้พี่แต่พี่ดูสถานการณ์บ้างว่าผมหัวร้อนอยู่ไม่ใช่พี่จะถามถามอยู่นั่นแหละเหมือนตอกย้ำผมอ่ะแล้วผมก็บอกไปว่าไม่มีหลานเล่นพี่ก็จะให้ผมเล่นอะไรผมไม่อยากเล่นแล้วเมื่อกี้ผมก็ลบเกมให้พี่ดูแล้วไงพี่ต้องการอะไรอีกอ่ะถ้าพี่ไม่ช่วยอ่ะพี่ก็ไม่ต้องซ้ำเติมผมก็ได้นะเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วน้องเข้าใจแล้วพี่ขอโทษ เอากดวางสายกูเฉยเลยอะไรวะเนี่ยยังไม่ทันพูดเลยเลยโอ้แค่ถามเฉยๆโอ้โหมันหัวร้อนขนาดนั้นเลยเหรอนะกูผิดอีกแล้วล่ะกูผิดเองขอโทษ โลน้องเองเป็นไรเนี่ยเองก็ร้อนเกินเองเป็นไรเนี่ยลิศพี่แค่ถามเฉยๆเองไม่หัวร้อนอะไรเองหัวร้อนอะไรเองหัวร้อนพี่เลย
หัวร้อน ไม่หัวร้อนพี่หรอกหัวร้อน พี่อะไร เบื่อ ง่ายๆเบื่อ
โอ้พี่เข้าใจถ้าพี่โดนพี่ก็คงแบบเบื่อคือไม่มีรหัสเล่นแล้วเองไม่ได้เล่นเกมอื่นเลยเหรอ
ไม่เล่นดูแต่ยูทูบเนี่ย
เองจำคลิปที่พี่เคยบอกได้ปะคลิปที่พี่ไปซื้อรหัสมา
จำได้ใช่ไหม
ที่พี่บอกว่ารหัสสุดท้ายอะรหัส 1,000 บาทอะที่พี่บอกว่าพี่จะไม่แจกคนดูแต่ว่าพี่จะให้ลูกแคนอะจริงๆอะพี่อะจะเอาไปสุ่มคนให้คนในแคนเว้ยแต่ว่าเองดันโดนแฮ็กรหัสซะก่อนพี่ก็เลยเห็นใจเองจริงๆอะพี่เห็นใจเองแล้วก็คือแบบเองไม่มีรหัสเล่นพี่ก็เลยจะแบบมาบอกเองไงว่าเออเดี๋ยวพี่เองเอารหัสนี้ไปเล่นไหมแล้วมาถึงเองก็ใส่พี่แบบหัวร้อนใส่พี่เลยพี่ก็แค่ถามเฉยๆเว้ยเออถ้าเองพี่อยากรู้ไงว่าเออเองไม่มีรหัสเล่นแล้วเองเล่นอะไรแค่นั้นเองเองทำไมต้องแบบหัวร้อนใส่พี่ด้วยวะ
ก็หัวร้อนผมแล้วพี่จะให้แล้วพี่จะให้ผมไอ้รหัส1,000นะแอบสุดท้ายน่ะ
อะไรนะ
พี่จะให้ผมหรืออะไรอะสุดท้ายอะ
เดี๋ยวพี่ให้เองไงให้เลยให้ฟรีๆเลย 1,000 อะรหัส 1,000 ที่พี่ซื้อมาเอาปะ
เอา
อยากได้ปะ
อยากอยู่จะได้ไม่มีอะไรเบื่อ
จะเอารหัสเลยปะล่ะ
แล้วแต่เลย
อ่ะเดี๋ยวพี่ส่งรหัสให้เดี๋ยวพี่ส่งรหัสให้พี่ขอ2 นาทีแป๊บนึงได้ปะ
ได้ได้
เดี๋ยวพี่เอารหัสให้แป๊บนึงนะน้องชายได้ยินปะ
ได้ยินได้ยิน
เออเดี๋ยวพี่เข้ารหัสได้แล้วพี่เข้ารหัสได้แล้วเดี๋ยวพี่ส่งรหัสให้ใน Discord เลยโอเคปะ
โอเคโอเค
พี่ส่งรหัสได้แล้วน้องเองเข้ารหัสไปเลยเข้าเซิร์ฟวีพี่ก็ได้นะเดี๋ยวพี่ไปอยู่โลกหนึ่งโอเคปะ
ได้เลย
เดี๋ยวพี่อยู่โลกหนึ่งเดี๋ยวต้อนรับเองเลยไปยืนต้อนรับเอง
A few minutes later.
เอาพี่ทำไมผมมาอยู่โลกหนึ่งได้เนี่ยเอ้า
ก็
ทำไมเป็นเวลหนึ่งอ่ะ
ร หัสถูกนะน้องรหัสถูกนะ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละผมว่า
ก็รหัสถูกแล้วไม่หรอที่พี่ส่งให้อ่ะมันเข้าได้ปะล่ะรหัสอ่ะ
ไม่ใช่แล้วทำไมเวลหนึ่งเนี่ย
เวลหนึ่งอะไรน้องพี่ส่งให้รหัสเอาดีๆสาระเอาดีๆ
จริงเวลหนึ่ง โอ้ยอะไรนี่เอานี่ไม่หรอที่พี่จะให้ผมไม่ใช่เหรอนี่
ก็ใช่ไงก็ให้แล้วนี่ไงรหัสอ่ะนั่นอ่ะเห็นไหมล่ะ
เอ้ามันไป เปล่า
เนี่ยเบคอนเลยอะเบคอนเนี่ยเท่ปะล่ะไม่พอใจเหรอพี่ถามเนี่ยโอ้ยโคตรตึงแล้วน่ะรหัสเวล1นั่นน่ะเองไม่ดีใจเหรอ
ไม่อะมันเวลหนึ่งนะโอ้
แล้วเองจะเอารหัสไหนล่ะ
ว่าที่พี่เล่นอยู่ไงนี่มาหลาดที่พี่จะให้ผมไม่ใช่เหรอที่พี่เคยพูดเอาไว้อะในกลางคลิปอะ
พี่พูดตอนไหนพี่พูดตอนไหนพี่ไม่เคยพูดนะพี่ไม่เคยพูดนะ
งอเหล
เอาดูปากมาดิครับดูปากมาดิครับเอ็งอยากได้ปะล่ะรหัสเนี่ยดูดิดูนี่ไม่อยากจะโม้ครับมีโยรู้แบบพี่เปล่าน้องเมียเปล่า
อันนั้นมันหลาดผมไม่อยากพี่
มาน้องเอ็งอยากได้รหัสนี้ใช่ไหม
อยาก
โอเคเดี๋ยวพี่ให้เองก็ได้แต่ว่าเองต้องทำตามข้อตกลงของพี่ก่อนเองมานี่ดิมาเดี๋ยวเองทำข้อตกลงอันนี้ถ้าเองทำผ่านปุ๊บพี่ให้รหัสที่พี่เล่นอยู่เลยรหัสราคา 1,000 บาทอ่ะมีผลถาวรผลเสือผลมังกรเนี่ยเน่ผลเสือผลมังกรนะครับตึงๆเลยง่ายๆเว้ยมาเกาะกลางเลยเกาะกลางก็ได้ง่ายๆเนี่ยอ่ะเองต่อยพี่เนี่ยเองเห็นเลือดพี่ไหม 12,345 น่ะ
อืม
ถ้าเองต่อยพี่ได้ในภายใน5นาทีเนี่ยแล้วพี่ตายเนี่ยพี่ให้รหัสนี้เลยอ่ะพี่จะเริ่มแล้วนะ3 2 1เริ่มเลย เฮ้ยจะต่อยกูตกน้ำหมอน้องจับเวลาอยู่นะน้องเอาดิเอาให้ตายนะเอาให้ตายเอาให้ตายอย่าช้านะน้องเหลือเวลาไม่มากนะ
เอ๊ะ
เอาดิ <laughs> ต่อยกูไม่เข้า
โอ้โห
<laughs> เอาดิน้องเอาพี่ต่อพี่ไม่ทำเลยเดี๋ยวพี่ปล่อยคีย์บอร์ดเลยอ่ะพี่ปล่อยเมาส์แล้วพี่ปล่อยเมาส์แล้วเดี๋ยวพี่ไปกินข้าวรอแล้วกันพี่ให้เองชั่วโมงหนึ่งเลยถ้าเองต่อยพี่ตายอ่ะเดี๋ยวพี่มานะพี่ไปละพี่ไปละปล่อย AFK ไว้นั่นแหละ
A few minutes later.
<laughs> มันไปซื้อผลเฉยไปซื้อผลเฉย ซื้ออะไรอ่ะผลกิโลอ่ะน้อง <laughs> เอาดีเอาดีน้องอ่ะ เอาดิ
โอ้ยแก่เมื่อไหร่ชาตินี้จะจบวะ
เอาก็เนี่ยกดข้อง่ายๆเลยคือเองเอารหัสที่พี่ให้เนี่ยฆ่าพี่ให้ได้เนี่ยมันง่ายมากเลยน้องเนี่ยโอ้เนี่ยพี่ไม่ทำเลยแล้ว
แล้วก็แย่แล้วเวล20กับเวลตันนะนะแล้วจะเชื่อ
เอาง่าย <laughs> เดี๋ยวพี่ช่วยตอนนี้เดี๋ยวพี่อ่ะพี่แช่น้ำเลยเลือดเหลือ1,200อ่ะ4,000 4,000ไหวไหม4,000อ่ะเร็วเอ้ยไอ้นี่เหลี่ยมไอ้นี่เหลี่ยมไอ้นี่เหลี่ยม ไอ้เหลี่ยมนี่หัวเหลี่ยมหายไปแล้วยังจะ comeback อยู่เหรอเอาต่อยดีน้องโอ้อยากโดนต่อยวะจัดให้กูหน่อยดิพี่นอนรอแล้วนะ จะเหลี่ยมกู <laughs> ไม่ได้แดกหรอกน้องไม่ได้แดกกูดูอยู่หน้าจอนะน้องอุ้ยอ่ะดี สงสารเด็กว่ะสงสารเด็กเฮ้ย เอ๊ะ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 1,800เอ๊ะ1,200เหลือสัก300แล้วกัน เฮ้ยอุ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 ้ย กูเกือบตายเอาดิเอาดิเหลือ1,000แล้วเนี่ย ไอ้ทำอะไรทำอะไรไอเหลี่ยม ไอเหลี่ยมทำอะไร อุ้ยเฮ้ยอุ้ย เมื่อกี้500ชิบหายเหลือเวลา3วิน้องพี่ให้เอง3วิ2วิอ่ะพี่ให้อ่ะเดี๋ยวตรงนี้นะพี่ให้เอง5วิเองทำไงก็ได้ให้พี่ตายเร็วเร็วพี่นับแล้วนะอ่ะเองพี่ต่อยพี่เหรอ5 4 3 2 1เอาเฮ้ย
ได้แล้วเว้ย
เออ ดีใจไหมน้อง
ดีใจ
แต่สั้นๆเว้ยตามหน้าตัวละครเลยตามหน้าตัวละครซิกมาเลยกูไม่ให้ไปแล้วไอเหลี่ยม
อ้าวตุ๊กแกมันเหลี่ยมครับบอกจะให้นะมันต้องเจอส้นตีนบาทาให้ส้นเท้าบาทา
มาแล้วน้องเดี๋ยวพี่ให้ก็ได้ให้พี่ให้ก็ได้อ่ะพี่ส่งรหัสให้แล้วนะน้องเองเข้าเดี๋ยวเองเข้ารหัสนี้มาเจอพี่ที่โลกหนึ่งเลยเห็นปะ
A few minutes later.
ฮัลโหลน้องเองเข้ามาแล้วป่ะรหัสที่พี่ให้เนี่ยใช่เองป่ะวะเนี่ย
เข้ามาแล้วพี่เข้ามาแล้ว
นี่ไหนโชว์ไหนโชว์โยรู้ดิ เย็ดโคตรเท่รหัสดีพี่ให้เองถาวรเลยโอเคป่ะ
โอเคพี่
แต่ว่าพี่อยากจะบอกอะไรเองอย่างหนึ่ง
ว่า
คือเวลาเองไปซื้อรหัสเกมอะไรพวกเนี้ยหรือว่ารหัสอะถ้าสมมติว่าเองจะไปซื้อเกมอะไรก็แล้วแต่พี่ว่าเองเล่นเองดีกว่าเชื่อพี่ดิเล่นเองดีที่สุดรู้ป่ะเนี่ย
ได้
เพราะว่าเราไปซื้อเนี่ยบางทีต่อให้มีเครดิตบางทีก็อาจจะโดนเกรียนได้โดนดึงรหัสอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ
เข้าใจ
เล่นเองดีที่สุดน้องทีหลังไม่ต้องไปซื้อรหัสใครแล้วนะอันนี้รหัสที่พี่ให้เองเองใส่2ชั้นยัง
ใส่แล้ว
ใส่ผิดแล้วยัง
ใส่แล้ว
โอเคทีหลังเองอย่าให้รหัสใครอีกนะ
โอเค
ที่พี่จะบอกก็มีแค่นี้แหละเองดีใจว่าที่พี่ให้รหัสเองอะ
ดีใจ
ทีหลังเองก็อย่าไปให้รหัสใครอีกนะ
ผมไม่ได้ให้อ่ะไม่คนนอกไม่เอาคนในนี่แหละที่ทำ
ช่างมันรหัสที่แล้วก็แล้วกันไปโอเคนะ
โอเค
ปิดตำนานไอเหลี่ยมเลยใช่ไหม
ใช่
ไม่มีไอเหลี่ยมอีกแล้วเหรอ
ไม่มีแล้วพี่
เอาแล้วไอเหลี่ยมของพี่ไปไหนแล้วอ่ะ
มันอาจจะมาสิงหลอดใหม่ก็ได้นะบางที
เดี๋ยวพี่จะรอดูนะ
โอเคครับไอ้แก่กูไปแล้วขอบคุณรหัสเด้อ
เอาเฮ้ย เอา คนตีนนะคนตีนนะปากเป็นแก้วเหมือนเดิมเลยเนาะ เอากดออก Discord อีกโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะพี่ต้องบอกเลยนะว่าพี่ก็สงสารน้องมันจริงๆนะก็คือไอเหลี่ยมเนี่ยมันไม่ได้เล่นรหัสนั้นแล้วนะครับทุกคนคือมันปิดตำนานของจริงถ้าใครเห็นรหัสไอเหลี่ยม on อยู่ก็คือไม่ใช่น้องลิศแล้วนะครับมันคือใครก็ไม่รู้ก็ฝากรบกวน report ด้วยนะครับทุกคนไปกดรายงานให้รหัสมันบินไปเลยตามนั้นแหละคุณผู้ชมโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้พี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย